ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Don't Starve เหมือนเดิมนะครับนะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เอออันนี้คือผมไปเล่นนอกรอบไว้นะก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เออตรงนี้จะผมผมทำเป็นคอก เลี้ยงวัวไว้นะครับ เลี้ยงเออบี บีฟอโลนะครับชื่อวัว พวกนี้มันชื่อ บีฟอโลนะครับ อันนี้เป็นช้างนะครับ ช้างนี่ต้องตามรอยนะครับ แล้วก็ไล่ต้อนมันมาแล้วก็ค่อยเอาเออ รั้วมาล้อมนะครับ ส่วนวัว เราต้องใช้ไอ้นี่เป่านะครับเป็นเป็นเขาของวัวนะครับ กดเป่าแล้วมันก็จะเดินตามเรามานะครับ แล้วค่อยล้อมรั้วเออนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงผึ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาลงไปสำรวจถ้ำนะครับแต่ มันติดปัญหา นิดหน่อยนะครับ ปัญหาก็คือ อืมข้างบนเนี่ย มันยังไม่ใช่หน้าร้อนนะครับแต่ข้างล่างถ้ำอ่ะ มันร้อนนะครับ มันก็เลยติดปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาวิธีแก้ก่อน อ๋อนึกว่าทองใช้หมดแล้ว อะไรไม่จำเป็นก็เก็บไป อืมเดี๋ยวผมดูก่อน ใช้เชือกสี่ เออเราจะครับหมวกน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าข้างล่างมัน อากาศร้อนนะครับ โอเค ได้หมวกน้ำแข็งมาแล้ว แล้วเราก็จะเตรียมอาหารนะครับ อาหารลงไปข้างล่างอาหารเรานี่ก็หมดแล้ว อืม ผมว่าบั๊ก บั๊กสปอนแน่เลยว่ะ เพราะว่า เออ ระยะห่างที่มันจะออกจากรั้วมาได้ก็คือสองบล็อกนะครับ แต่นี่มัน เออ ระยะห่างมันบล็อกเดียว น่าจะบั๊ก เดี๋ยวทำอาหารนี้ก่อน ถ้ำที่เราจะไปสำรวจนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เอา แมปบั๊ก อยู่ตรงหมู่บ้านหมูนะครับ ตรงนี้เลย ส่วนของที่เราจะเอาไปก็มีแค่ เออ พิกแอคนะครับ เราจะไปหา เออ ต้นไม้เรืองแสงนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตะเกียงนะครับ น่าจะใช่ตะเกียงแหละ คือมันต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อุปกรณ์ส่องสว่าง นี่ครับ แลนเทิร์น มันคือตะเกียงนั่นแหละครับ มันต้องใช้เออพืช พืชเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาพืชเรืองแสงกันนะครับ มันอยู่ข้างล่างถ้ำนะทุกคน เราก็จะเดินทางยาวๆเลย ข้ามทวีปข้ามพิภพไป เราก็มาถึงเออปากถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราขุดลงไปกัน อ่ะ ขุดเสร็จก็ลงไปเลย ข้างล่างก็มีแสงสว่างอยู่นะครับ แต่มันติดตรงที่เออค่าสติของเรานะครับ มัน มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเล่นให้จบ เอ่อ คอนเซปต์หนึ่งร้อยวันของเราแหละ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อ เอ่อ ภาคชิปเล็กกันนะครับ ภาคเรือนั่นแหละ นี่ครับ ข้างล่างมันร้อนนะครับ ใส่หมวกนี่เลย แล้วก็ถอดเสื้อเกราะออก โห ก็เดินมานิดนึงนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ เห็น เห็น เออ พืชเรืองแสงแล้วก็หมู่บ้านกระต่ายนะครับ ซึ่งหมู่บ้านกระต่ายมันจะโจมตีเรา ถ้าเรามี เออ เนื้อสัตว์อยู่ในตัวนะครับ เราก็อย่าทิ้งเอาไว้นะครับ ไม่รู้จะมีอะไรมากินหรือเปล่านะครับ อย่าพกอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับ ไม่อย่างนั้น เออ กระต่ายมันจะโจมตีเรานะครับ เนี่ย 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 พวกเนี้ย มัน มันเป็นมิตรกับเรานะครับ ถ้าเราไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราเก็บ เออ ดอกไม้เรืองแสงนะครับ Light Flower คือเป้าหมายของเรานะครับ นะ เรามาเพื่อดอกไม้นะครับ เราไม่ได้มาเพื่ออย่างอื่นนะครับ ก็อย่าไปสนใจมัน ปล่อยมันกระโดดเยงๆไป น่าจะได้แค่นี้หรือเปล่า อืม ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ไบโอมของมันนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะเดินหาได้หรือเปล่านะ เพื่อแบบเจอสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ ที่มันไม่เป็นมิตรกับเรานะครับ โอเค ฝั่งนี้สุดทางแล้วนะครับ ถ้าจะสำรวจก็น่าจะได้ไปหาตรงอื่นนะครับ ถ้าไม่ใช่ไบโอมของเขาอ่ะ มัน มันจะหายากนะครับ ไปต้นไม้เรืองแสงครับ ตรงนี้ก็เป็นทางตันละ ไปไม่ได้ละ มันพอหรือเปล่า สองอัน ดูในนี้ไม่ได้ ต้องไปอยู่ใกล้ๆเครื่องแมชชีน ว่าจะดูซะหน่อยว่ามัน เอ่อ ใช้เกียร์ เดี๋ยวถ้าเจออะไรแปลกๆนะครับ ที่มันอันตรายเราจะกลับเลยนะครับ เราจะไม่อยู่สู้นะครับ ใครที่จะมาสร้างบ้านอยู่ข้างล่างใต้ดินนะครับ ถามว่าสร้างได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสร้างได้นะครับ แต่มีแต่นะครับ ก็คือค่าสติเรามันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าข้างล่างมัน มันเป็นที่มืดนะครับ มันไม่มีแสงสว่าง ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ที่เราเพิ่งจะลงมาเมื่อกี้นะครับ โอเค ดูเหมือนว่าแถวนี้เป็นทางตันหมดแล้วนะครับ ถ้าจะไปได้ก็มีแต่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินดูสักหน่อย อืม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แต่ถ้ามีอะไรที่อันตรายเราจะกลับนะครับผม เราจะไม่อยู่ต่อนะครับ อุ้ยอุ้ย ถ้าพื้นสั่นแบบนี้ต้อง ต้องหลบนะ เพราะว่า เออ มันจะมีก้อนหินนะครับ หล่นลงมา แล้วก็ถ้าโดนเรา เราจะเจ็บนะครับ เป็นปกตินะครับผม หล่นปกติ นะ โดนไปทีหนึ่งเมื่อกี้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นปากถ้ำนะครับ มีแสงสว่างส่องลงมา ตรงนี้เป็นรังแมงมุมหิน อ๋อ นี่ไงเจอละ ตรงนี้ก็เป็นไบโอมกระต่ายอีกนะครับผม เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้มาเยอะเลย โอเค อุ้ย เราทิ้งเนื้อไว้ตรงไหนวะคนดู ไม่ใช่เก็บแล้วมันหมดเลยนะครับ มัน เดี๋ยวมันก็โตให้เราเก็บอีกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยลงมาเก็บอีก ถือว่าแค่นี้ก็พอแล้ว เราจะกลับไปเอาเนื้อปะ หรือเราจะกลับเลย เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าวะ อยู่นานไม่ได้ โอเค ขึ้นข้างบน ก็หลังจากที่เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะมา เอ่อ ทำตะเกียงกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูอุปกรณ์ก่อน อะไรที่มันรกก็เก็บไว้ ทองไม่ได้ใช้เก็บไว้ เดี๋ยวครับเชือกก่อน มัน มันใช้เชือกนะครับ นะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรา เราวางไว้ตรงนี้ มันกดปิดได้นะครับ นะ ถ้ากลัวเปลืองนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ เราจะเอามาทิ้งไว้ใน เอ่อ คอกวัวของเรานะครับ เออ โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ ตรงนี้เลย เออ ปิด ปิด ปิดเปิดได้นะครับ แต่ผมจะเปิดทิ้งไว้แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นคอกช้างนะครับ เดี๋ยว เอาวางไว้ในคอกช้างอันหนึ่ง เออ วางไว้มุมนี้เลย โอเค แล้วก็จะเอาไปวางไว้ เออ รังผึ้งอันหนึ่ง แล้วก็วางไว้แถวๆบ้านอีกอันหนึ่ง ก็เป็นอันพอแล้วนะครับ วางไว้ใกล้ๆรังผึ้งนะครับ เออ ทิ้งไว้ตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็ทิ้งไว้กลางสวนเบอร์รี่เลย โอเค มัน มันสามารถปิดได้นะครับ ปิดได้ มันเหลือป่ะทุกคน เหลือ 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 เราจะคราฟให้หมดนะครับ ไม่ให้เหลือ ถ้าเราจะเติมก็เอา เอาหิ่งห้อยครับ ที่เราใช้ เอ่อ ตะข่ายจับแมลงจับเติมได้นะครับ เติมพลังงานให้มันนะครับ ถ้ามันหมด มันหมดได้นะครับ หมดได้ นี่ทิ้งไว้ตรงนี้อันหนึ่ง โอเค เออ สว่าง โอเค นี่คืออาณาจักรนะครับ อาณาจักร หกสิบเก้า วัน จะเข้า เจ็ดสิบ วันของเรานะครับ อ่ะ ก็ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะเร่งให้จบ ร้อย วันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอบอสตัวไหนอีกนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ แต่มันยังไม่ฤดูร้อนหรอกนะครับ ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะครับ นี่ดูหลอดอันนี้นะครับ ก็หลังจาก หลัง หลังจากนี้ไปอะแหละ น่าจะเป็นหน้าร้อนแล้วแหละนะครับ แท่งอุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้นทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็เข้าหน้าร้อนแล้ว ไม่เกิน แปดสิบ หรอก ฤดูนี้น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ เพราะว่าสีของต้นไม้นะครับ สี สีใบมันเข้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็ผลัดใบนะครับ เอ่อ บอสในฤดูกาลนี้นะครับ จะเป็นบอสหมีแบเกอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็มาไล่ปิดนะครับ เปิดทิ้งไว้หมดนะครับ หมด เชื้อ เชื้อเพลิงมันหมดได้นะครับ แล้วก็ปิดไว้ เฮ้ย ปิดดิ เออ อันนี้หมวกของหมูผมก็คราฟให้ใส่นะครับ เผื่อบอสมานะครับ มันจะได้ช่วยสู้ได้นะครับ มัน มันคราฟหมวกให้หมูใส่ได้นะ ใส่ได้ น่าจะทุกหมวกเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็ให้ดูแค่นี้นะครับ อาณาจักร เจ็ดสิบวันของเรานะครับ เลี้ยงผึ้งเลี้ยงช้างเลี้ยงวัวนะครับ นี่ผึ้งก็ออกมาหาดอกไม้นะครับ คือต้องเอาดอกไม้มาปลูกให้มันนะครับ ถ้าไม่ปลูกมันก็ไม่มีน้ำหวานนะครับ ดอกไม้หาจากไหนก็เอาตาข่ายจับแมลงครับ มาจับผีเสื้อนะครับ แล้วก็เอามาปลูกเป็นดอกไม้ เออ แค่นั้น part นี้สั้นๆก็แล้วกันนะครับ ก็ให้รู้ว่ายังทำอยู่นะครับ ยัง ยังไม่ได้หายนะครับ คือมันยังไม่ครบหนึ่งร้อยวันนั่นแหละ เหลืออีกสามสิบวันนะครับ มาไกลแล้ว มาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ จบหนึ่งร้อยวันเดี๋ยวไปทำ เอ่อ ภาคเรือต่อนะครับ สำหรับ part นี้ก็ผมจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เดี๋ยวจะลงให้ถึงร้อยวันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภาคเรือกัน ภาคเรือนี่เล่นยากกว่านะครับ อาหารทุกอย่างหายากกว่าก็ part นี้นะครับผมก็จบไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า เอ้ย part หน้านะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ก็สั้นๆก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้า ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ